ฝากกด subscribe และกดติดตามช่อง BanYaiMovie และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมไปถึงกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เราอัพคลิปใหม่ๆต่อไป ขอขอบคุณจากใจ อยากให้ฟังคลิปให้จบจะได้ไม่พลาดช่วงสำคัญสำคัญ หากชอบกดแชร์คลิปได้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สามารถร่วมพูดคุยเรื่องหนังในคลิปที่คุณชอบได้ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องที่เอ่อผู้ฟังท่านหนึ่งส่ง list มาให้เรา คือปรากฏการณ์หนังเซียนฮ่องกงที่เคยฮิตสุดๆในบ้านเรา เราจะมาดูกันค่ะว่า list ห้าอันดับหนังแนวนี้ที่เขาจัดมาเนี่ย มันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับความเจ๋ง ความเป็นตำนานของมัน ไม่ใช่แค่เรื่องเล่นไพ่เก่งๆเนาะแต่มีทั้งสไตล์แอคชั่นแล้วก็ความฮาด้วย
ครับ เป็นหัวข้อที่แบบว่าชวนให้นึกถึงวันเก่าๆเลยนะ หนังพวกนี้มันผสมผสานอะไรหลายๆ อย่างจริง ๆ ครับ ทั้งเท่ ทั้งตลก ดราม่าก็มี คือมันเป็นภาพจำของหนังฮ่องกงยุคนั้นเลย การมาดู list นี้ก็น่าจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าอะไรคือเสน่ห์จริง ๆ ที่มันมัดใจคนดูได้ขนาดนั้น
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย อันดับ ห้า ใน list ที่ได้มานะคะ คือ Casino Raiders หรือชื่อไทย เจาะเหลี่ยมกระโหลก ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เรื่องนี้เหมือนจะเอ่อต่างจากเรื่องอื่นนิดหน่อยไหมคะ ดูมันจริงจัง dark dark กว่าเรื่องอื่นที่เน้นฮาฮาหรือเท่ๆไปเลย
ใช่ครับ ใช่เลย เรื่องนี้เปิดมาโทนค่อนข้างดิบเลยนะ มีความรุนแรง แสดงด้านมืดของการพนันจริง ๆ เรื่องหักหลัง เรื่องเพื่อน มีหลิวเต๋อหัวกับอลันทำเล่นด้วยกัน คือมันปูพื้นให้เห็นเลยว่าโลกพนันเนี่ยมันไม่ได้สวยหรู หรือมีแต่ความเก่งอย่างเดียว มันมีด้านอันตราย มีราคาที่ต้องจ่าย ซึ่งก็น่าสนใจนะ ที่เขาเล่ามุมนี้ก่อนที่เอ่อกระแสหนังเซียนส่วนใหญ่จะเทไปทาง comedy ซะเยอะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ปูพื้นด้วยความ dark ก่อน แล้วค่อยมาที่อันดับ สี่ สินะคะ God of Gamblers ทู คนตัดคน สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ที่คือฮากันมาก คือการเป็นหนัง crossover เรื่องแรก ๆ เลยใช่ไหมคะ ที่เอาอาซิงของโจซิงฉือ มาเจอกับอาเต๋าลูกศิษย์เกาจิ้งที่หลิวเต๋อหัวเล่น
ใช่เลยครับ จุดนี้แหละที่ทำให้มันดังระเบิดเลย คือมันเป็นการผสมที่แบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้ากันได้ดีขนาดนี้ ความฮาแบบหลุดโลกสไตล์โหมเหลยเถ่าของโจซิงฉือเลยนะ มุกแบบไม่สนเหตุผล ตลกหน้าตาย มาเจอกับความเท่ความขรึมของหลิวเต๋อหัว มันกลายเป็นความบันเทิงแบบใหม่เลย แล้วก็เป็นการขยายจักรวาลหนังเซียนให้มันใหญ่ขึ้นด้วย เอาตัวละครจากคนละเรื่องมาเจอกันเฉยเลยเก่งมาก
น่าสนใจค่ะ แล้วอันดับ สามล่ะคะ God of Gamblers Returns คนตัดคนภาคพิเศษปี เก้าร้อยเก้าสิบสี่ อันนี้คือการกลับมาของตัวจริงเสียงจริงเกาจิ้งโจวเหวินฟะ ดูเหมือนภาคนี้จะแบบจัดเต็มความอลังการความเวอร์วังไปเลยนะคะ
โอ้โห สุดๆ ครับภาคนี้ เหมือนผู้สร้างเขาตั้งใจจะฉลองการกลับมาของโจวเหวินฟะในบทเกาจิ้งเลย ทุกอย่างมันอัปเกรดหมด สเกลเรื่องใหญ่ขึ้น แอคชั่นนี่คือเหนือจริงไปอีกขั้นเลยจำได้ไหมครับ ฉากใช้ไพ่เป็นอาวุธ
จำได้ค่ะจำได้ เท่มาก
หรือฉากเขย่าลูกเต๋าด้วยพลังเสียง อันนั้นก็เป็นตำนานเลยนะ แล้วก็มีมุกตลกแทรกมาตลอด คือมันให้ความบันเทิงแบบเต็มสูบจริง ๆ ตอกย้ำเลยว่าทำไมเกาจิ้งถึงเป็นโคตรเซียน
แล้วมาถึงอันดับ สอง นี่ก็น่าสนใจค่ะ ไม่ใช่ภาคต่อ แต่เป็น All for the Winner หรือคนตัดเซียนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เรื่องนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยไหมคะ ที่ทำให้หนังพนันมันกลายเป็นหนังตลกมากขึ้น แล้วก็แจ้งเกิดโจซิงฉือแบบเต็มตัว
ใช่เลยครับ อันนี้คือจุดเปลี่ยนจริง ๆ All for the Winner เนี่ย ตอนแรกเหมือนจะสร้างล้อเลียน God of Gamblers นะ แต่กลายเป็นว่ามันดังเปรี้ยงปร้างด้วยตัวเองเลย ด้วยการเอาพลังพิเศษมาผสมกับมุกตลกแบบโจซิงฉือ ที่เราเรียกกันว่าหมูเลยเถ่านั่นแหละ ตัวอาซิงหนุ่มบ้านนอกซื่อๆ แต่มีพลังพิเศษ กลายเป็นขวัญใจคนดูไปเลย มันพิสูจน์ว่า เออ หนังเซียนต้องขลุ่มก็ได้นี่หว่า ความฮานี่แหละที่ทำให้คนชอบ แล้วพอมันดังมากๆๆๆ ก็เลยเป็นที่มาของการ cross over ใน God of Gamblers สอง ที่เราคุยกันไปตะกี้ไงครับ
อ๋อ มันเชื่อมกันอย่างนี้นี่เอง สุดท้ายแล้วค่ะ อันดับหนึ่งในลิสต์นี้แน่นอนต้องเป็น God of Gamblers คนตัดคนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นี่คือต้นฉบับต้นกำเนิดทุกสิ่งอย่างเลยใช่ไหมคะ ทั้งตัวละครเกาจิ้ง ทั้งสไตล์ภาพจำต่างๆ
ถูกต้องที่สุดครับ เรื่องนี้คือพิมพ์เขียวเลยจริง ๆ God of Gamblers ไม่ใช่แค่แนะนำให้เรารู้จักโกวิก เอ่อ ไม่ใช่เกาจิ้ง โคตรเซียนม่านนิ่งสุขุมที่โจเหวินฟ้าเล่นได้แบบโอ้โห สุดยอด แต่มันสร้างสัญลักษณ์ที่คนจำได้หมดเลยนะ การเดินสโลว์โมชั่นเข้าบ่อน
ใช่ใช่มีเพลงประกอบด้วย
การกินช็อกโกแลตยี่ห้อเดิมๆ แหวนหยกที่นิ้วก้อยอีก
ค่ะ
ที่สำคัญคือหนังมันผสมรสชาติได้กลมกล่อมมาก มีทั้งดราม่า แอคชั่น แล้วก็มีคอมเมดี้ด้วยนะ ช่วงที่เกาจิ้งความจำเสื่อม มันเลยกลายเป็นมาตรฐาน และก็เป็นแรงบันดาลใจให้หนังเซียนเรื่องอื่นๆ ทั้งหมดที่ตามออกมาหลังจากนั้นเลยครับ
พอไล่ฟังทั้ง ห้า เรื่องตามลิสต์นี้แล้ว เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่า หนังกลุ่มนี้มันเป็นมากกว่าหนังโชว์เล่นไพ่จริง ๆ มันคือส่วนผสมของตัวละครที่น่าจดจำ สไตล์ที่ชัดเจน แอคชั่น แล้วก็มุกตลกที่หลากหลายมาก ๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อป ความทรงจำดีๆ ของหลายคนไปแล้ว
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ แล้วก็อาจจะชวนคิดต่อนิดหนึ่งว่าเสน่ห์จริง ๆ ที่ทำให้หนังพวกนี้ยังอยู่ในความทรงจำของเราเนี่ย บางทีมันอาจจะไปแตะความฝันลึกๆ ของคนเราหรือเปล่า ความฝันที่อยากจะเอาชนะอุปสรรค เอาชนะโชคชะตา ด้วยความสามารถพิเศษ ด้วยไหวพริบ หรือแค่ด้วยความเท่ มันอาจจะเป็นภาพสะท้อนบางอย่างที่คนดูโหยหาอยู่ลึกๆ ก็ได้นะครับ เลยทำให้มันยังคงน่าดึงดูดใจอยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม